พลอย เผยปมดราม่ากันต์ เครียดหลายเรื่อง ไม่เจตนาคิดร้าย ขอเป็นบทเรียน อุ้มท้องลูกน้อยโพสต์ปมดราม่าถล่มสามี พลอย อัยดา ภรรยากันต์ กันตถาวร ออกมาโพสต์ยาวหลังสามีโดนถล่ม กรณีมีคนไม่พอใจการทำหน้าที่พิธีกรใน 10 Fight 10 ล่าสุดจนเครียดหนักว่า ยอมรับเลยนะคะว่าคิดนานมากๆว่าจะโพสต์ดีไหม ถ้าออกมาโพสต์ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงเหมือนกัน แต่อยากบอกทุกคนว่าในฐานะคนเป็นภรรยา เห็นสามีเครียดก็อดเครียดไม่ได้เลย ทั้งๆที่รู้ว่าตัวเองไม่ควรเครียดในตอนนี้ เดี๋ยวลูกเครียดตามไปด้วย ครั้งนี้พลอยขออนุญาตพูด ช่วงนี้ยอมรับว่ากันต์มีเรื่องให้เครียดหลายเรื่อง ทั้งปัญหาส่วนตัวเรื่องสุขภาพ แต่เขายังคงพยายามทำงานให้เป็นปกติ จริงๆเขาต้องเตรียมตัวผ่าตัดแล้ว แต่ยังหาคิววันผ่าและนอนพักฟื้นยังไม่ได้ จึงทำได้แค่กินยาแก้ปวดไปก่อน แต่ทั้งหมดนี้ยังคงไม่ได้เอาเรื่องสุขภาพมาเป็นอุปสรรคในการทำงานนะคะ และไม่ได้เอามาเป็นข้ออ้างเพื่อแก้ตัวอะไรค่ะ เหตุเกิดจากรายการ 10 Fight 10 เมื่อคืนวานนี้ ถ้ามองกันที่เจตนาจริงๆนะคะ กันต์เองไม่ได้มีเจตนาในทางคิดร้ายใดๆกับใครเลยจริงๆ เพราะทุกคนก็คือน้องที่รักและรู้จักกันทั้งนั้น ซึ่งหลังจบรายการกันต์ก็พูดคุยกับน้องๆปกติ ส่วนเรื่องคำพูดบางคำที่คนดูอาจจะมองว่าใช้คำไม่เหมาะสม หรือแซวถึงแม้ว่าจะสนิทแค่ไหน อันนี้ถือเป็นบทเรียนที่กันต์ต้องระมัดระวังมากขึ้น รวมถึงรับฟังทุกคำติชม เอาไปปรับปรุงและพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ซึ่งทุกครั้งที่ผ่านมากันต์จะกลับมาดูเทปการทำงาน และดูข้อผิดพลาดเสมอค่ะ ในส่วนของการเป็นพิธีกรรายการสดต้องใช้สมาธิและความคิดหลายส่วนมากๆ คิวกล้อง คิวการ์ด คิวรายการ คิวแขก คิวนักชก และเนื่องด้วยมีเวลาเป็นตัวกำหนดที่สำคัญมากๆ เชื่อว่าการตั้งใจและเต็มที่ในทุกๆการทำงานที่ได้รับมอบหมาย และเขาเป็นแบบนั้นเสมอมาพลอยรู้ว่าวันนี้กันต์ยุ่งมากๆ ทั้งวันแทบจะไม่ได้มีเวลาได้คุยกันเลย และกว่าจะเลิกตี 3ตี 4เหมือนเคย สุดท้ายพลอยแค่อยากพูดในฐานะภรรยาและแม่ของลูกว่า พลอยเชื่อมั่นในตัวกันต์ เชื่อในเจตนาที่ไม่ได้คิดร้ายกับใคร และรู้ว่ากันตั้งใจในการทำงานเสมอ แต่ฝีเท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง และไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ อยากบอกให้กันรู้ว่า ยังไงพลอยกับลูกจะอยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊า เข้มแข็ง รู้ว่าเครียด พลอยก็เครียดไปด้วย ซึ่งพลอยไม่อยากเครียดแล้ว ร้องไห้ทั้งวัน กลัวเบบีงอแงมากเลย ถ้าสิ่งที่พลอยได้โพสต์ไปไม่ถูกใจใคร ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ความจริงมีเหรียญ2ด้านเสมอ บางครั้งบางเรื่องเราอาจจะอยู่ในจุดที่ไม่สามารถพูดหรืออธิบายทุกๆเรื่องได้ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและติชม ขอน้อมรับจากใจนะคะ และพลอยขออธิบายตามที่เป็นประเด็นต่อในคอมเมนต์ค่ะ ท่ามกลางเพื่อนๆนักแสดงและคนเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมาก เช่น เบนซ์ปุณยาพร คอมเมนต์เป็นห่วงด้วยว่าคุณแม่พักผ่อนด้วยนะ เซนณัฐวัฒน์ให้กำลังใจว่าเซนเชื่อมั่นในตัวเพื่อนกันของเซน กันไม่เคยคิดไม่ดีกับใคร เพื่อนคนนี้เก่งสุดๆแล้ว พลอยไม่เครียดนะ เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด